พระเสสนพันตอนนี้กับพระสสเระสสนพันแกยังวะมานบ่มานบ่นบ <g iggle> กำลังกำลังเอาดุดน้ำกันดูดน้ำกันแค่นนแกยังนี่แกสะดุงหรอล่าู้หัวปลาลายแท้ผู้สุอ้เหือดโอ้แกอู้อู้ออ้อ,อมนัมนมนัมนมันมันเหมือนแรกเนาะมีมีแต่ปลาซิวกับมีเนาะ ปลาซิวกับกุ้งโอ้ต่อต่อต่อโอ้คือหมานเธอได้หนิเออเก็บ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 เจ้ายู่บ้านได้หนิยิ้นให้ยิ้มุนโอ้บ้านหันเนาะน้องเจอเองวะหนิขอสอนน้ำเขาอุ้ยปลาป่าป่าทางดุสุกต่อขนมย่างบ่เอาไปหายเขาจุนเวสเซมาแจกเจ็กหน่อย ย้ายมนะหักเิอ้องกันบ่นลูกเกวตีตายลูกลรยคนมันมเื่อยซีซ่นนึ่งบ่นี่ซอนอีกอยู่ซอนอีกอยู่แต่สอ่อนปลาเอได้ลายดีเนาะเอาเก็บเหยมือเลน่ปนหน่ด้เนี่เอาไปเห็นยังไงเื่นปะเอาไปมกเนาะเอาไปอู้ปอู้โอ้ยเสียแต่เ่นตายตายตายกุ้งก็ไรเนาะ เดืหมกขนมม่ร right. mm ้านอแจกเข้าไปนมือเรือบอลขนุนหน่อยมดได้บเงินหมยเนาะขันขนมม่ยอ่โอ้ยุนูยู่ทั้งหลังุนตาเต้เออยังบ่บอเออจักปีล้วพูดทั้งหลังเอตาสิเดือนต่าากเยมาน้าเมย์ซื้อโบยู่น้ำพตายตายตาย นั่งนั่งถามแม่นั่งถามแม่ <c oughs> จะเป็นคนอยู่นั่นหนีที่บ้านนี่ที่อยู่้าบ<ใ>นโอ้เขาอยู่ข่มในผมในเนาะมาสอนกุเล็กเบอร์หนอนแล้วหนอนกิ่งเนาะห้อยกระมี่ห้อยกระมี่นี่นี่ห้อยหำห้อยเห็นเสียบแล้วเห็นห้อยจากเออเก็บห้อยไปน้ำเพราะไหนอ๋อไร้ไร้มือเต๋อผูดโอ้ยห้อยห้อยจูบเมนบ่หอยจูบ อันนี้กระดูกไส้บ่เนี่ยกระดูกไส้ไงกระดูกไส้กุ้งมาซอยเมลสอนกุ้งเขื่อนอยังมาแกยังคือแกเงยงแกเงโอ้ยพี่น้องนะพี่น้องทั้งบ้านพนทองเาบ้านยังน้องเนี่ยรักแปดบ้านรักแปดเนาะอันนี้เป็นมาแกกุ้งเนาะพี่น้องภาพบรรยากาศนะพี่อันผู้ช้มในเบิ่งโอ้ยเนาะเป็นมาแกอยู่น้องนี่เนาะปลาสองปลาซิวร้ายเลยเนาะ ถือว่าธรรมศาสตร์งามร้ายน้องบ้านเมืองพุททองนงอตัวน er ี้ก็เสื้อเือดในเราเห็นเนาะพัฒนาไปลายเลยดีเจเริญสนัเดเยเดนกับแพงเป็นมาเทีนี่ยแม่อยู่ไซบานจาหันเนี้อเขาเขาไปไหนเขาไปลกระโอ้ยบ้านอยู่ไหนพูดโอ้ยงนาอเดียวกมาเจอหาเสียงฟังบอกคือบุคคบเมียนคนพท่นท เป็นคนไทยบ่กนี่สายทางไทยสายทางไทยเสียีเกิดอยูีลาวสายทางไทยสมแยงออกไปทั้งฝุ่นทั้งไทยอยีสานฝุ่นว่ไรลูกเราจะคนนี่สี่คนโอ้ยสี่คนเลยว้าย ح ح> ขนมเบิร์ตไปเจี๋ยเขาทั้งฝุ่นลืมให้ร้าน ح ح> มือหนาเดือดร้านเด้อฉัขนข่อยกายมาเห็นเดี๋ยวจักขนมให้ ถือว่าอ้าน้องเพื่นสอนกันเก็บปลาเนาะทานผสมเนาะโอ้ยพื่อนเฮ้ยเพื่อนต้มาสอนกุ้งเสียงมาเว้ดได้่ามาเห็นเอาเ็นเบียงกูซือเ็นเบียงเส็เบียงกีัโโหรักโคกนเอออตีบล็อกกีัโตีบ็อกเหเขาอยู่ลัโเพราะเพราะเพื่อนกัอยู่พื่นที่ลักโกันแมนโอ้ยหากินเก่งเนาะมันมันมันทานสมพ่กุ้งกับักได้ร้านน่เนาะ เก็บเก็บเก็บซอนอีคาเทือน่ผู้เล่เต็มกระตาเลยยไหจาอลาน้อยนึงก็เอาเนาะมาซ้อนบาทสองบาทาเออบาทสบาทมาซ้อนตลอดเมื่อกมัลอนจนงเหยมากพอน่ม่คอยสือว่าโอ้โอเด็ดเบียก,กเดลคยกคจังไมาโอ้ยนี่ร้านน่อยเนี่ยมาดีเออเขากองก็ได้เออยาน่านเลยเจ้านเนาะออยี่เด้น่ซื้อจังไดนี่ผู้เสือแดงนี่ ซื้อบีอน,อ,บอนี่ก่ใยอนี่ี่ใไม้่ไม้นอันเดยาย่ฝนโอ้ชิมาซื้อกงามกงามยนะเขาึเกียเบอ,อบเลปื้อแเขาเอแดวันนี้พักไม่ห้อมันทีดเนาะโอ้เต็มกระตาเลยเนไซือบมัาแห่งเนาะผจะกุ้งจะปลาเ่า,าบรากาศม้ากับี่มนเ้าม้ากับมาเนะาะา,า,าบรากาศตาอนทุ่งทองาเนาะ น้องน้องมา